ได้อ่ะ คันเลยขึ้นมานี่
คันคอยเลย
ไม่ถามอะไรเลยแต่มันจะบังเถื่อเนาะ
ทำไร
บอกกินอันนี้นะกินไอ้ยังเกาะมากินอ่ะ
บ่อะไรที่บอกมันจะบังเถื่อเนี่ยมาเก็บแล้วมันขึ้น
ได้จันโบกินอิ่มแล้ว
ก็จิบไปเรื่อย
สิถามได้ป่ะนี่
แล้วจะบอกหมักได้สุดใหม่
ถามแล้ว
คือเมื่อวันที่ โอ้ย
ธรรมดาธรรมดาแท้
อ๋อบ่ อ่ะ
เอาเลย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 ตัดเอา
จันโบตอนนี้ข่อยมีเรื่องอยากถามเจ้านะ
จะไหมอาจารย์เอาเบาบัวดีกว่า เอาเบาบัวดีกว่า
บาโบเนาะ บาโบ ตอนนี้คือข่อยมีเรื่องสิถามเจ้านะเพราะว่าในวันที่ 25
เดี๋ยวเอาไม่ณตอนนี้ทำงานสงครามนะ ทำไมทหาร ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยทำไมถึงเดินทางไปเยือนถึงลาว
สปปลาวโอเค
กดเลยจานนะ
กดแล้วกดแล้ว
โอเคเริ่มเลย
หรือว่าไทยเขาสู้ไม่ได้หรือยังไงว่าไป
คือว่า
เออ
โอ้เห็นเลย
บาโบ ไอ้แม่งอยากอีดีกูเก็บอยู่นะ
ว่าอะไรก็เริ่มไม่แล้ว
บอกปล่อยเลยเวลาตั้งเอา
เอาเลย
เออเอา
บาโบ คือว่าตอนนี้ชายแดนไทยกัมพูชากำลังร้อนระอุนะ แต่ว่าเมื่อวันที่25ที่ผ่านมา ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยไปเยือนสปป.ลาว
เยอะลาวบ่
แม่นมีรับลมคมในยังบ่เพื่อน
โอ้กำลังให้มาโบก
คืออันนี้ก็สงสัยเหมือนกันดิ สงสัยเหมือนกันแต่ว่า ลาวก็ไม่ได้บอกว่าห้ามเขมรไปเด้
โอ้เขมรกับลาวก็ต้องทำเพื่อกัน
ตอนนั้นเพื่อกันนะฮะแต่ด้วยความที่บอกเลยว่า ประเทศไทยนี้เขาจะให้เกียรตินานาประเทศ
โอ้
นะซึ่งประเทศไทยนี่ครับมีกองกำลังที่ใหญ่และเหนือกว่า อาจจะประชาคมอาเซียนนะ10 ประเทศเนี่ยแต่ทำไมเขาถึงเลือกไปที่ลาว นะ เขาอยากจะบอกกันเลยว่าหนึ่ง เขาอยากจะไปให้ลาวรับรู้ว่าประเทศเขมรทำกับเขาก่อน
โอ้
นะเขาไม่ได้บอกว่าให้ลาวมาช่วยต่อสู้มาช่วยยิงหรือช่วยอะไรก็แล้วแต่แค่
ให้รับรู้
ให้รับรู้แค่หนึ่งกองกำลังหนึ่งกองพันของไทยก็สามารถ ยึดเขมรได้แล้ว ต่อต้น
ใช่
อันนี้คืออันสรุปกันตอนนี้คือมีแต่
นะ
ภาค1กับภาค2ตอนนี้แม่นบ่
เมนภาคสองนะฮะ
แต่ภาค3ภาค4ยังบ่มาภาคใต้ภาคเหันือยังบ่มา
ย ง คือกองกำลังของประเทศไทยนี่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นแถวกาญจนบุรีลพบุรียังไม่มา
กองกำลังประเทศไทยนี่มีอยู่4ภาคเนาะภาค1ภาค2แล้วก็ ภาค3ภาค4เนาะคือแบบว่ากองกำลังผาเมืองแล้วก็ บุรพา แล้วก็สุรานารีเนาะ คือแบบ อันนี้คือแบบ
อ่ะ
2กองกำลังซื่อเนาะ
อ่ะ
ทางเหนือยังบ่มาทางใต้ยังบ่มา
อ่ะ
ยังบ่ได้สมทบแค่คือประเมินแล้วว่า เอาอยู่
เอาอยู่แค่นี้ก็เอาอยู่
คือถ้าคิดจะยึดก็คือยึดได้นะเนาะก็คือตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละเป็นการตอบโต้นะอันนี้คือการตอบโต้เฉยๆจากที่กัมพูชาเริ่มก่อนแล้วก็ทำลายทรัพย์สินชีวิตพลเรือนไทย
อ่ะ
เองก็ต้องโต้เขาเรียกว่าปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
เอาอย่างนี้ดีกว่าบอแจ๊บเป็นส่วนของบอแจ๊บเนาะและบอต้นก็ได้ถามมาแล้วว่าทำไม ผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุดของไทยถึงไปเยือนลาวหรือเป็นการยั่วยุกองกำลังเขมร
ในมุมของหมอแจ๊บใช่ไหมคือจริงๆอ่ะในสายสัมพันธ์ลาวกับไทยมันมีมานานอยู่แล้วเราจะเห็นอยู่ประจำในเรื่องของการร่วมมือกันระหว่างสองประเทศนั่นน่ะ
คือเดี๋ยวก่อนหมอแจ๊บนะการต่อสู้สงครามนี้มันจะมีสงครามทางภาษาก็มีนะหมอแจ๊บ
แน่นอนแน่นอน
นะ
ทำให้เสียเส้นใช่ไหม
จิตวิทยามันมีหมดแหละ
นี่
ในการต่อสู้คือ จะทำแบบไหนข่มขวัญคู่ต่อสู้จะทำยังไงมันเป็นกลยุทธ์เนาะเป็นยุทธวิธีของการทำของแต่ละประเทศ
เชื่อเลยว่านักรบเขามองเขาจะรู้โอ้ไทยนี่สุดยอดไทยนี่เก่ง ในการทหาร
ใช่
ในการที่จะสู้รบ
แล้วก็วิธีสู้รบ
แน่นอน
แน่นอนแน่นอนคือยุทธศาสตร์มันจริงๆแล้วยุทธศาสตร์เรารู้อยู่แล้วว่า คือไทยอ่ะเรื่องของคิด
ไอคิวอยู่แล้วยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เพื่อน
ใช่ในเรื่องหลักยุทธศาสตร์เหนืออยู่แล้วแต่ว่าการไปตรงนี้นะมันจะ คิดว่านะคิดว่าถามว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่นั้นไหม คือคิดว่า ในส่วนลึกๆแล้วก็อาจถ้าจะมีก็บ้างนิดหน่อยนะแต่คิดว่าลึกๆแล้วเนี่ยการประสานงานของระหว่างสองประเทศมันมีมาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าด้วยความอันหนึ่งที่ผมบอกเคยพูดไปแล้วว่าแน่นอนเขาก็ต้องอยากให้เรารับรู้ว่าเฮ้ย เราไม่ได้รังแกนะ คือพี่ไม่ได้รังแกน้องนะแต่ว่าเราโดนยั่วยุ เราเองก็เห็นจริงๆเราเองก็เห็นแหละแต่อยากให้รู้เป็นทางการว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ไม่ได้ทำแต่ว่าเขาทำพี่ก็ต้องปกป้องตัวเอง
แล้ว โทรไปได้ไหมโทรไป
โทรไป
ความจริงใจมันไม่
โลกก็ไม่ได้เห็น
ไม่ได้เห็น
คู่ต่อสู้ก็ไม่ได้เห็นนี่ กองกำลังไทยเขามีความฉลาดเขามีความคิดหนึ่งนะที่บ่าวโบ้คิดคือว่าเป็นการ ทำให้เห็นธาตุแท้ของเขมร
ชัดนะชัดตรงนี้มาก คือไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บนี่เผยธาตุแท้ทันทีเลยเราเองก็ได้เห็นด้วยไม่ใช่แค่ไทยนะ
โลกก็ได้เห็นนะบ่าวต้นเห็นไหมประชาคมอาเซียน10 ประเทศก็ได้เห็นนะ
ได้เห็น
ได้เห็นเลยว่าเฮ้ยไปปุ๊บคุณเปิดเลย
เปิดเลย
10 ลูก
เปิดเลย อันนี้แหละคือสิ่งที่ไทยอยากจะโชว์ให้ ประชาคมโลกได้เห็น
เขาว่าเขาหลง
อ้าวบ่าวต้นเชื่อไหม
แสดงว่าที่ผมพูดอย่างนี้นะแสดงว่าแม่ทัพ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของไทยนี่รู้แล้วว่าถ้าไปเขมรเปิดแน่เฮ้ย
นี่แหละคือสิ่งที่
เกมก็อ่านขาดเลยนะเกมมัน
นะบ่าวต้นนะ
แล้วก็เป็นการบอกอีกในว่าที่พี่บอกว่าเขาทำก่อนเนี่ยน้องจะว่าพี่โกหกก็ลองดูเนี่ยกัน ชัดเลย
เพราะปกติแล้วทางการทหารลาวกับไทยเรามีการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกันตลอดลุ่มแม่น้ำโขงมีการสกัดกั้น
ลาดตระเวนร่วมกันตลอด
แล้วก็ผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายและปกติอยู่แล้วแต่ทำไมเขมรถึงรีบร้อน ใจเย็นเนี่ยประโคมสาดจรวดมาใส่ลาว แบบไม่ทันตั้งตัวพ่อค้าแม่ขายอยู่ที่ตลาด นี่คือความสูญเสียเลยนะหมอต้น
พังยับเยินเลยนะผมว่าโอ้โหแบบ เพลิงลุกไหม้โอ้โหท่วมตลาดเลยอ่ะ
อ่า
ถือว่าเป็นความเสียหายที่โอ้มหาศาลนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้ตั้งตัวอยู่แล้ว
อ่า
การที่กัมพูชาทำอย่างนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐาน
อ่า
ที่จะมัดตัวกัมพูชาโดยไทยไม่ต้องบอกหรอกว่าเอ้ยคุณทำก่อนคือจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแต่เนี่ยรู้โดยเหตุการณ์ไม่ใช่คำพูดเลยรู้โดยเหตุการณ์ว่าเฮ้ย
อ่า
นี่ไงจริงหรือเปล่าล่ะที่พี่บอกเนี่ยที่กัมพูชาบอกว่าไทยเริ่มก่อนแล้วเห็นไหม
อ่า
ชัดเจนมากเลยโอ้โห่
นี เป็นบทวิเคราะห์ของพวกเรานะบอกกันเลยว่าประเทศไทยนี้อย่างที่เราเห็นนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการรบประเทศไทยจะเน้นการใช้สมอง
ใช่ครับ พูดแน่นอนแน่นอน
ไม่ใช้กำลัง
มากกว่าใช้กำลัง
ใช่
หมอแจ๊บ
นี่คือแบบว่าวิธีรบที่เชี่ยวชาญฉลาดนกท่าฉลาด
ใช่
แม่ทัพต้องฉลาดแม่ทัพต้องเก่ง
อ่ะ
ชัยชนะก็ต้องมาหาประเทศ
นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวต้นสงสัยและหนึ่งความคิดเห็นของพวกเราว่าทำไม ผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุดของไทยถึงไปเยือนลาวในช่วงเวลาที่ แบบตึงเครียด
แบบนี้เลยหัวเรียวหัวต่อตึงเครียดแบบนี้
อันนี้คือความฉลาดของผู้นำ
ระหว่าง
อืม
บาต้นเชื่อแล้วว่า
ฉลาดจริง
ในโลกใบนี้อ่ะ ไม่มีประเทศไหนเหมือนประเทศไทยที่ไม่เป็นหัวเมืองขึ้นของใครเชื่ออะไรแบบนี้แหละ
อ่า อ่า
อืม
อ่า
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
บรรพบุรุษเขาก็มี
อ่า
เขามี IQ
ใช่
ลูกหลานเขามี IQ
คือไทยเขาไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใครเลยคือประเทศที่ล่าอาณานิคมนี่จริงๆเขาล่ากันทั่วโลกนะแต่ว่าไทยเป็นไปได้ไงรอดมันอยู่ประเทศเดียว
อ่า นี่
สถาพรตัวเองอยู่นิ่ง
อยากจะบอกให้เลยนะสำหรับเนื้อหาคลิปนี้เนี่ยเป็นการ เพื่อทดสอบเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นการทดสอบไอ้ความ
<laughs>
ความไม่ซื่อสัตย์
ไม่เดี๋ยวก่อนอาจารย์เป็นการบอกกันเลยว่า อยากจะเห็นธาตุแท้ของเขมร
ใช่
เป็นการ ทำให้เห็นทั่วโลกได้เห็นว่าธาตุแท้ของเขมรเป็นแบบนี้
เป็นแบบไหนก็คือคำตอบอยู่ใน
นะ
เหตุการณ์เรื่องราว
นายพลเรียบร้อยแล้ว
นี่ท่านผู้ชมนั้นก็จะบอกกันเลยว่านี่แหละคือเ
โอ้โห จัดแล้วเหรอ
จัดแล้ว
จัดแล้วนี่เห็นไหมล่ะ
ป็นเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังและที่เกิดขึ้นจริง
อือหือ
เพื่อน นอกเรื่องนิดนึงล่าสุดเห็นนายพลเขมรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
คือแน่นอนนะบ่อต้นนะเป็นการเปิดฉากของไทยเป็นการตอบโต้ของไทยอาจจะเรียบร้อยไปตั้งเยอะแล้วอาจจะเอาข่าวมาแค่ให้ ไม่ให้
ตอนนี้ตัวตึงนะ
ลูกน้อง ขวัญเสีย
ที่ เรียบร้อยตอนนี้คือตัวตึง
คนไหนตึงไหมเนี่ยฝีมือเพื่อน
คือใช่ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ย
ไม่เป็นตัวตึงในตามข่าว
ตัวตึงหรือว่ายศใหญ่
ยศใหญ่ยศผู้คุมอ่ะอันดับ
ยศใหญ่ ผู้คุมแต่ว่าบอต้นดูสีหน้าแววตาแล้วสงสาร บอต้นสงสารนะ
สงสัยยังเพื่อน คือ
สงสารแต่ว่าเขามันมีผู้บังคับบัญชาของเขาอยู่อันนี้เขาเป็นผู้
อ๋อ
ตามคำบัญชา
นายสั่งก็ไปเนี่ยเราก็สงสาร
คือตามกันไปอีกอ๋อ
ว่าต้นดูแววตาเขาน่าจะเป็นคนจนเหมือนเรานี่แหละ ก็เลยสงสารเขา
อ๋อ
แต่ว่าผู้นำที่บัญชาการที่สั่งการน่ะไม่ได้สงสารมันนั้น
อยากให้คนนั้นเจอ
อ่ะ
อย่าให้คนนั้นเจอแต่อันนี้มันไปตามหน้าที่ของมันแต่ครอบครัวของมันก็ยากจนอยู่
อ่ะ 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 อ้าวบอกแจ๊บวันนี้ ผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุดไทยไปลาว ถ้ามะรืนนี้ไปเวียดนาม ไปมาเลไปอินโดจะขนาดไหน
โอ้โห จะขนาดไหน แต่จะไปสาดอย่าไปหลงไปมาเลนะไม่ใช่
อย่าลงไปมาเลนะ
เออเขา
อย่าลงไปอินโดนะ
<laughs> เพราะเขาคงยังไม่แบบ รอเหมือนเรานะ
เขาจงคงจะไม่ใจดีเหมือนลาวนะคงไม่ใจดี
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ไทยก็ถือได้ว่าตอบโต้เขมรอย่างเห็นได้ชัดเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นผลงานของเขมรเลยว่ะแจ๊บ
ใช่ ใช่
แต่ว่าการสู้รบครั้งนี้เราก็เห็นหลายๆอย่างนะ
เห็นหลายอย่าง
เห็นถึงความจริงใจของกองทัพไทย
ใช่
เห็นถึงความถ่อยของทหารเขมร
แล้วก็เห็นถึงความชาญฉลาดของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทย
หลายๆอย่างนะ
ที่ณเวลานี้ คำตอบโดยไม่ต้องบอกเล่า เหตุการณ์นั้นจะเป็นผู้เล่าเรื่องราวเองก็คือ ใครจริงใจหรือใครไม่จริงใจชัดเจนมากน้องโมโฟแค่การไปตรงนี้ คือบอกให้เรารับรู้เลยไม่อยากพูดให้เราฟังว่าเฮ้ยพี่เริ่มก่อนเริ่มหลังอยากพูดไม่อยากบอกว่าเฮ้ยเขมรไม่ดีอย่างนี้ไม่อยากพูด ไปหาลาวและเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นชัดเจนมากสิบดูชัดมากเพื่อนสังเกตดิ
เอา เดี๋ยวจะถามหมอต้นก่อนนะให้หมอต้นตอบสั้นๆว่าทำไมเขมรถึงไม่ไปหา ทหารลาว
ไม่ไปหาผู้นำลาวเพราะคิดไม่ได้คิดไม่ออกคิดไม่ออก
อ๋อคิดไม่ออกหมอแจ๊บ
ผมจะคิดว่าเขามองว่าศักยภาพเราไม่ได้มีอะไรต้องทัดทานกับเขาไม่รู้จะไปหาเพื่ออะไร
เอาไม่ถามมาพวกบ้างเลย
เอามาบัว
บาโบอ่ะ
ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
โอ้คุยกันไม่รู้เรื่อง
เอาคุยกันไม่รู้เรื่อง
โอ้
เอา
เขมรกับลาวคุยกันไม่รู้เรื่อง
ยัง เอาคุยกันไม่รู้เรื่องเอาแล้วหมอต้นรู้เรื่องปะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
ไม่รู้อ่ะอยู่คนละฟากฝั่งนี้อยู่แม่น้ำเหืองนี่ตะโกนหากันเฮ้ยซื้อกันแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเกิดเขมรตะโกนข้ามไปแล้วทำไมมันพูดเลยวะมันด่ากูวะนี่ มันด่ากูไหมนี่
โอ้นี่ก็คือความคิดและมุมมองของหมอต้น บาโบบ่าวแจ๊บเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้นกาอยากขอบคุณ บาโบบ่าวแจ๊บเนาะที่ออกมา แสดงความคิดความเห็นเนาะในมุมมองของแรงงานลาวคนหนึ่ง
แม่นครับ ครับ
เพราะว่าเขาก็ต้องออกแสดงความคิดความเห็นเพราะว่าบ้านเขาก็ถือกระทำเด้
คือกระทำณตอนนี้แม่นก็อีกอย่างอันหนึ่งก็เฮาก็ออกมาเว้าอย่างที่บอกนะเฮาก็อยากยอมรับว่า
แม่น
ประณามเนาะ ใครก็แล้วแต่เนาะที่พรากชีวิตพลเรือนที่เขาบริสุทธิ์นั้นมันจะบอกเสมอเนาะต้องประณามเฮาก็ต้องประณามเฮาจะบ่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งนี้เด็ดขาดเนาะโอ้
นะ
ครับผม
สำหรับอันเรื่องเล่านี่ก็ ขอจบที่เพียงเท่านี้เนาะติดตามแบบตอนต่อไปยังมีหลายๆเรื่องหลายๆราวเนาะที่อยากมาถามบาโบกับบ่าวแจ๊บเนี่ยเพราะว่า
ครับ มีอะไรเรื่อง ครับ
เหตุการณ์มันก็มีหลายแต่ละมือเรื่อง หลายพันหลายแนวเพื่อนเนาะสำหรับที่นี่พวกเราสามคน
แม่น ลาทุกคนไปก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
เป็นอะไรจ้า
นะ เอาไปกับมันไปเลยแบบกับมันไปเลยแบบวันนี้มีหลายอย่างแบบม่วนไปเลย
ได้
เนาะคอไปคักคักเลย
ตามธาตุแท้เลยเพื่อนตามธาตุแท้
ตามหน้าไปเลยคักเลยโอ้
ธาตุแท้
ลักษณะที่เจ้าเว้ากันมันจะคืออัน
มาวิเคราะห์
นักข่าวของไทยที่ว่าครับ
บอกกันในสภาพบ่
เขามาวิเคราะห์บ่
เขาวิเคราะห์ ที่มันเกิดขึ้น
ลักษณะแบบคืออันน่ะอิหยัง ที่เป็นนักการเมืองของไทยเวลามัน มีเกิดเหตุการณ์ในตัวเมืองแหละ
เขาเกิดขึ้น